คุยกับบางทิวนิดนึงนะบางทิวก็มีรายการแล้วนะครับใช่ไหมบางทิว
ใช่วันที่ 26
โอ้ 26เป็นรายการใหญ่ใช่ไหมที่ไหนที่ไหนนี่
นนทบุรี
โอ้โหพี่ก็ต้องไปอ่ะ26 กันยาใช่ไหม
ใช่ 10คู่เอกงั้นน่ะ
26 กันยามันตรงกับวันอังคารใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็เป็นศึกรวมใจเพื่อแฟนมวยโอ้โหนี่ก็เป็นรายการใหญ่แล้วนะครับแล้วพรศิริอ่ะวันไหน
ต่อยวันที่1ครับ
วันที่
ต่อยวันครับ
1 กันยา
ใช่ครับ
โอ้โหก็อีกไม่นานเนาะ
อีกแป๊บเดียวครับ
กับฝรั่งใช่ไหม
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นโอ้โห
เจอกับซูซูกิ
ซูซูกิไอซูซูกิไอรถมอไซค์นะ
ใช่ครับ
โบนัสต้องเข้าแล้วนะครับ ศิวกรก็
อยู่ไม่ได้ครับ
ไม่เข้าก็อยู่ไม่ได้
แต่ไม่เข้าอยู่ไม่ได้ครับ
ไม่เข้าก็อยู่ไม่ได้นะแฟนอยุธยาเนี่ย
ใช่
พรศิริหรือว่าเพชรศิรินะครับ เอาละมาดูกันต่อนะครับเอา
ไม่ช่วย
โอ้ยสายหน้าไปก่อน
ช่วย
นี่ที่ป้าย ล่างไปนะครับ ซ้ายหน้าอีกแล้วไม่บังเลย บังหน่อยดิ โอ้ยคืนขวาไป พรศิริศิวกรยังไงขยับขยับออกขวาคืนโอ้ย เอาดิ เอาดิถีบไปถีบไปพรศิริถีบไปเบียดไป โอ้ยหลอกจิ้มขวาลูกนี้โอ้ยถึงกับยิ้มแย่แก่คืนขวายาวมาศิวกร เอาดิเอาดิโอ้ยขวายาวขึ้นไปเอา ดิเบียดออกไปหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวโอ้ยซ้ายหน้าดอกเดียว เอาซ้ายหน้าก็บวกหมัดขวาตรงเข้าไปโอ้ยต่อยหมัด1-2โอ้ย โอ้ยขวายาวขึ้นมาเกี่ยวเกี่ยวเทลงไปโอ้ย ยังไงครับไม่เจ็บแต่เขินครับไม่เจ็บแต่เขิน ไม่เจ็บแต่เขิน ช่วยช่วยช่วยขวาแล้วคาขวาแล้วคาโยนขวาคืนเกี่ยวเกี่ยวเทอีกแล้วโอ้แก้ไม่ตกนะครับลูกนี้ลูกเกี่ยวลูกเทนี่ศิวกรนี่โอ้ย เกี่ยวลูกเทนะครับอันนี้ไม่ผิดกติกานะเพราะไม่เกิน3 ก้าวนะโอ้ยถีบซ้ายไป ไม่ผิดกติกานะโอ้โหคู่นี้ก็มีที่นี่ที่เดียวนะที่ค่ายพีเคขวายัดไปโอ้ยศิวกร เอายังไงผม เพชรศิริพรศิริเอาเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปถีบซ้ายเข้าไปถีบซ้ายขึ้นมาขยับขยับศิวกรยังไงซ้ายหน้าขยับยกออกไม่ออกซ้ายหน้าเข้าไปโอ้ยเอาละครับ แดดอยุธยาซ้ายขึ้นไปดิซ้ายหน้าขึ้นไปดิเองมีข้าก็มีเอาดิโอ้ยขวาจ่อล่างโอ้ยโอ้ยต่อยมาทุกซ้ายโอ้ยศิวกรยังไง เอ้ยเขา โอ้ลูก
พลิกเลยนะ
อ่ะพลิกดิเป็นมวย10-1ก็ต้องข้ามมาเหมือเงินแล้วโอ้โหดอกนี้ขาอ่อนลงไปแล้ว
21ครับ
เดี๋ยวจันฉายนะครับจันฉายก็มีรายการนะครับ เป็น วันที่22 กันยานะเป็นวันลุมพินีรายการใหญ่นะครับเจ้าหนุ่ม ตะวันฉายนะครับโอ้โห ยอดมวยทั้งนั้นนะครับ บรรยากาศ นี่พี่กันก็วันไหนกับซุปเปอร์บอลน้องชาย
ไม่รู้ครับ
ยังไม่ชัวร์เนาะแต่ก็ เจอกันแน่นอนครับผม โชยสายใต้ออกสายหน้าโอ้ย แฝดอโยธยายังไง โอ้ยสายหน้าขึ้นไป อโยธยาขยับซ้ายหน้าขึ้นมาดิศิวกรสายใต้ขวาแล้วพับคาโอ้ยพับคาอีกที่โอ้ยแฝดอโยธยาโอ้ยขวาบวกเอาดิ เอาดิเดินมาเดินมาดิหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวเฮ้ย โอ้ยสาว โอ้ยโดนปัดเบาโอ้ยเอาเกี่ยวเทโอ้ลูกนี้นี่แก้ไม่ตกแล้วลูกเกี่ยวลูกเทนี่โอ้ยแฝดอโยธยาเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะหมดยกแล้วเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึง30 วิเร็ว30 วิเอา ครับกำลังมันกำลังเดือดครับ โอ้ยไป อีกฝ่ายก็ตั้งรับอีกฝ่ายก็เดินนะโอ้โห ขยับสายใต้ โอ้ยจะ rematch กับลุงกิจอีกทีจะ rematch กับลุงกิจอีกที พอยังพอยังพอยังทิว พอยัง
พี่เพชรเองพี่เพชรตอนใจ
พอยังพอแล้วนะครับพอแล้วนะครับ พอแล้ว บรรยากาศยามเย็นที่ค่ายมวยพีเคนะครับ โอ้ยเห็นตะวันฉายแล้วมันแบบสุดยอดจริงครับน้องชาย หากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube พันเอกพันโท PK Channel ด้วยนะครับ